ที่เขาค้อ นะคะ มาพัก Blue Sky The Blue Sky Resort ตอนนี้กำลังพาเข้าชมสวนนะคะ สวยมากเลยอ่ะ เป็นบรรยากาศที่ พอเข้ามาแล้วเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งนะคะ เชิญเข้ามาร่วม ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันค่ะ ใครที่ว่างนะคะ เข้ามาชมได้เลย กบ จะพาเข้าชม สวยมากเลยนะ นี่เลยสถานที่ งามมากนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมีชานมน้องหมีด้วยนะคะ นี่เลย The Blue Sky Resort นะคะ สวยมาก สวยสวยที่สุดนะคะ นักออกแบบนี่ออกแบบได้ดีมากเลย ทุ่งดอกไม้ เดี๋ยวไปชมดอกไม้กันนะคะ ไปชมดอกไม้กัน นี่เลย นี่คือบรรยากาศ อันนี้เป็นดอกคุณนายตื่นสายนะคะ สวยมากเลย นักท่องเที่ยว สวยมากเลย เดี๋ยวจะพาชมสัก5 นาทีนะคะ นี่เป็นทุ่งดอกไม้ สวยมาก ยังค่ะยังค่ะ เดี๋ยวขอพาชมบรรยากาศรอบๆก่อน สวยมากเลย เป็นบรรยากาศที่ ดีมากเลยนะคะ เนี่ย คือ การออกแบบสวยจริงๆ เหมือนเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลยนะคะ ชมบรรยากาศ สวยมาก ท่านใดที่มีเวลามาพักผ่อนก็มานะคะ พาครอบครัวหรือพากับคนรักพาลูกหลานมา ได้เลยนะคะ บรรยากาศดีมาก อันนี้เป็นน้ำพุนะคะ ลานน้ำพุสวยมาก ชมบรรยากาศรอบๆ เนี่ยค่ะ นี่เป็นช่อง ประตู Summer Garden นะคะ ประตู Summer Garden จะดูดอกไม้ที่ตรงนี้นะคะ นี่เลย สวยมากนะคะเนี่ย สวยด้านหลังก็เป็นปราสาท ดิสนีย์ ทุกคนที่มานะคะต้องเก็บภาพความประทับใจ สวยๆ 5 นาทีนะคะกับ การ พาชมบรรยากาศ นะคะ สวยมาก ดอกไม้สวยตลอดปีนะคะ ไม่มีผิดหวัง อยู่เพชรบูรณ์นะคะ เขาค้อเพชรบูรณ์ อยู่ตรงปากทางสี่แยกเลยค่ะ ไม่ต้องเข้าไป ข้างในนะคะ เนี่ยสวยมาก บรรยากาศ เป็นทุ่งดอกไม้ และที่ทราบมาก็คือเจ้าของเป็นคนไทยนะคะ ว่ามีอยู่ด้วยกันตั้ง 4-5 สาขาทั่วประเทศเลย ที่นี่มีคนงานประมาณ 100 คนนะคะ ที่สอบถามมา เป็นสไตล์ยุโรปนะคะ สวยมาก นี่เป็นประตูนะคะ ข้างบนถ้าขึ้นไปก็จะเป็นห้องอาหารห้องจัดเลี้ยง เดินขึ้นไป ทุกอย่างนะคะเป็นสไตล์โรมันหมดเลย สวย นะคะ แล้วก็พาชมบรรยากาศอย่างเงี้ย อย่าลืมนะคะ มีเวลาก็มาพักผ่อนกันมาเที่ยว สวยมาก สวย
ทำไมน่ารักกันจังเลยอะ แก๊งไม่ยอมแก่ เดี๋ยวมันดิ แล้วกบแก๊งไม่ยอมแก่ต้องบอกอย่างนี้ อะไรนะลูก แก๊งใกล้แก่ไม่ได้ แก๊งไม่ยอมแก่ เดี๋ยวนะตั้ง
โอเคนะคะ ว่างๆก็มาชมมาเที่ยวกันได้นะคะ ครูกบก็พาชมบรรยากาศรอบๆประมาณนี้ ขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ ขอตัวไปถ่ายรูปก่อน เนี่ยค่ะ สวยงามไหมคะ ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ ชมบรรยากาศก่อนนะ สวัสดีค่ะ